สวัสดีค่ะ
นี่ไปนั่งไปนั่งไปนั่งมาไหว้พระหนูก็จะไหว้ ไปไหนโอ้ไปดูเขาแต่งหน้าเหรอ
ดูไหม
มาเด้อมาเด้อ จะได้กินข้าวอยู่มาเด้อ
พูดพูดพูดร้องเพลงเนี่ย
ร้องเพลงหน่อย ชีเสิร์ฟหน่อยชีเสิร์ฟ
ตื่นคนหลายที
เตรียมสีใหม่
ออกมาเด้อผู้ใดอยู่ในห้องก็ได้
เอาไม้ให้น้องเก็บ
เออแล้วเขาจะรับ
ชีเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟนะ
โอ้ชีเสิร์ฟ
ซื้อบัตรจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับ
บ่เอาบ่เอา
นี่เอาทั้งหลายอันเนี่ย เอาใหม่
ป้าคุณอยากไปแต่งตัวสวยจัง อ๋อคุณอยากไปแต่งตัวสวยจัง พี่เจม
โอ้เธอไม่ได้ดักเลย
ที่พ่อจะไหว้พระ
เอาอาชีพ
เนี่ยส่งด้วยนะ เนี่ยกระจกไหนเนี่ยเป็นไปอย่างเงี้ย เป็นพลอยไหม เป็นพลอยนะ
สวดมนต์ไหว้พระนะครับ สาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพธิโย พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิโมสังฆังปสิทธิโม อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตานิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรปุญญเขตังโลกัสสะ